วันนี้มาทำอะไรมั่งคะ
จี้ติ่งเนื้อออก
เป็นไงมั่ง
หายหมดเลย ดีใจมาก
เคยเห็นครีมที่เราไม่ต้องรีวิวเองไหม เพราะนี่คือคนที่รีวิวให้เราบอกความรู้สึกทุกคนหน่อย
ก็ประทับใจนะครับ มาครั้งแรกเห็นจุดเปลี่ยนตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เราผมลองมาแล้ว ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูครับว่าสินค้ามันดีแค่ไหนครับ
เปิดใจลองครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ถ้าไม่ลองไม่รู้นะ
ใช่ครับแต้มไฝหน่อยไหม
ตัดสินใจไงถึงมาทำร้านผม
พี่ก็ชวนมา
พี่ชวนมา พี่เลยขึ้นเขียงก่อนคนแรกเลยหลุดไหม
หลุด
ใช้เวลากี่นาที
ไม่ถึง 10 นาทีอะ
ไม่ถึง 10 นาที เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บ รู้สึกยังไงคะ
เหมือนมดกัดนิดนึง
มดกัดนิดนึง ไม่เจ็บจริงๆนะ รู้สึกแสบไหม
ไม่ค่อยแสบ
ไม่ค่อยแสบจริงๆนะ
ใช่
และนี่คือครีมแต้มไฝหน่อยสมุนไพรที่คนใช้แล้วบอกต่อปากต่อปากเอง โดยที่เราไม่ต้องรีวิว ของดีไม่จำเป็นต้องโฆษณาเยอะนะครับ เพราะว่าคนใช้จะบอกแทนเราเองว่าดีหรือไม่ดี พี่ๆแหละครับกล้าใช้กันหรือยัง แล้วมาบอกต่อกันด้วยนะครับว่าดีหรือไม่ดี